มาเลยค่ะ ใครหาอยู่นะคะ กระบะราคาถูกสภาพน้องๆ ป้ายแดงนะคะ คลิปนี้นะมี Mitsubishi Triton Plus นะคะ มารีวิวให้กับพี่ๆ ได้ชมกันนะคะ เป็นตัวปี 2019 2.4 GLS Limited นะคะ และที่สำคัญคันนี้ได้ไปคุ้มต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ ได้กล้องรอบคันเลยสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัว Limited เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้ากันนะคะ ว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงน่าใช้งานขนาดไหนนะคะ มีออปชันอะไรกันบ้าง ด้านหน้านะกระจังหน้าก็จะเป็นสีออกสีเงินนะคะ นี่จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สภาพสวยเลยสีตัวถังเทาดำนะคะ แล้วก็ด้านหน้ามีกล้องด้วยนะคะ อันนี้คือสเปคเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะคะ สภาพสวยนะ เป็นตัวโฉมปัจจุบันนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ด้านข้างมีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ด้วยกันนะคะ แต่งขอบด้วยโครเมียมสวยมากนะคะ ดีไซน์สวย แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วด้านในพร้อมกับตัว Daytime Running นะคะ ใครที่กำลังหาไว้ใช้งานอยู่แนะนำดูคลิปนี้เลยนะคะ ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ จะได้ความต่อเนื่องของรายละเอียดตัวรถที่ชัดเจน ติดตั้งซุ้มล้อมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ เนี่ยได้สีเทาดำด้วยนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลย ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นออกสีเทาดำเช่นเดียวกันนะคะ ลมเทานะคะ ยางใหม่นะคะ ดอกยางเต็มๆใช้งานยาวๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ นี่รายละเอียดซุ้มล้อก็บุด้วยหนังเรียบร้อยนะคะ และดูเป็นระเบียบเรียบร้อยทำความสะอาดง่าย โช้คเดิมมาร์คสีอยู่ครบหมดนะคะ ได้รถเดิมแน่นอนนะคะ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อแน่นอนนี่แชสซีสวยไม่มีดามไม่มีตัดต่อนะคะ คันนี้ไม่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ แต่จะหลักหมื่นเท่าไหร่เดี๋ยวไปชมกันนะคะ เดี๋ยวพาดูทุกซอกทุกมุมเลย กระจกข้างเป็นโครเมียมนะคะ นี่เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ เวลากดปลดล็อกหรือว่าล็อกนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย มือจับด้านนอกเป็นโครเมียมนะคะ เป็นตัว Smart Keyless นะคะ ตัวนี้มีที่กรองกันรอยให้ด้วย กุญแจมีให้ครบ 2 ดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูรายละเอียดภายในกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแคปเปิดได้นะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนะเนี่ยได้สภาพเดิมๆ สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ น็อตไม่มีขยับมาร์คสีอยู่ครบเช่นเดียวกัน ได้รถเดิมเลยคันนี้ น็อตไม่มีขยับทั้งคันนะคะ สีตัวถังเดิมๆ นี่ สีน็อตยังอยู่ครบเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำเปิดแคปให้ดูนะคะ นี่ภายในยังสะอาดสะอ้านเบาะหนังตึงเปี้ยเลยนะคะ ทั้งคันนะคะ สภาพภายในยังใหม่อยู่เลยไม่มีช้ำแน่นอน เนี่ยสภาพสวยๆเลยเป็นตัวยกสูงนะคะ แคปเปิดได้ภายในก็จะเป็นภายในดำ ตัวแผงประตูนะคะ ด้านข้างเป็นหนังนะ ด้านข้างเป็นหนังนี่เลยนะคะ สภาพสวยตึงเปี้ย รถเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะคะเนี่ยประตูเดิมเลยซีลตะเข็บต่างๆเดิมๆจากโรงงาน ให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะอย่างที่บอกเลยว่าพี่ๆท่านไหนกำลังหาอยู่แนะนำดูตั้งแต่ต้นจนจบเดี๋ยวน้ำพาดูทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะเพื่อความชัดเจน กระจกเป็นระบบไฟฟ้า นี่เลยนะคะตัวนี้ก็จะมีลำโพงเล็กด้านข้างน็อตไม่มีขยับไม่มีไขนะคะอาจจะมีแสงนิดนึงอันนี้น้ำต้องขออภัยนะ เนี่ยให้พี่ๆได้เห็นเลยว่าเหลี่ยมน็อตก็ยังชัดเจนนะคะ มาร์คสีอยู่ครบหมดซอกเดิมตะเข็บเดิมเป็นปุ่ม push start นะคะกระจกข้างพับและปรับไฟฟ้ามีตัวปรับระดับสูงต่ำไฟหน้าด้วย นี่เดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันบ้างนะคะพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะคะ multifunction มีแอร์แบ็กนะเนี่ยกระชับมือมากๆนะคะหุ้มหนังแบบกระชับมือมากๆสภาพยังใหม่กิ๊บเลย multifunction นะคะ ใช้งานได้ปกตินะ เลขไมล์อยู่ที่ 48,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะอย่างที่บอกไปเลยว่าสภาพน้องๆป้ายแดงจริงๆนะคะสำหรับคันนี้พี่ๆท่านไหนหาอยู่นะคะแนะนำเลยนะคะได้ออปชันดีด้วยเป็นตัว limited นะคะได้กล้องรอบคันออปชันเขาให้มาดีมากๆนี่เลยนะคะเนี่ยให้ดูรายละเอียดนะ 48,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ คุ้มต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ เรือนไมล์ ใช้งานได้ปกติ สภาพสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะระบบต่างๆใช้งานได้ ตัวจอตัวนี้ก็เป็นจอโรงงานนะคะเป็นแบบทัชสกรีนวิทยุ FM ใช้งานได้ปกติเลยเพลงเพราะนะคะและก็มีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังด้วยนะคะเดี๋ยวน้ำใส่ กล้องถอยหลังให้ดูนี่เป็นกล้องรอบคันเลยนะคะสะดวกสบายมากๆในการถอยจอดนะคะแล้วก็ด้านหลังก็มีเส้นกะระยะให้ด้วย เนี่ยได้ตัว limited เลยนะคะ คุ้มมากคันนี้ได้ไปตัวแอร์เป็นแบบออโต้นะคะตัวนี้เป็นแบบออโต้สะดวกสบายเลยมีที่ชาร์จไฟนะคะเชื่อมต่อ HDMI นะคะ USB ได้นี่ก็สะดวกสบายแถมตัวนี้ก็มีกล้องด้านหน้าให้ด้วยนะคะเป็นกล้องบันทึกอันนี้ก็แถมไปเลยนะคะ รถมายังไงก็แถมให้หมดนะคะตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ6จังหวะนะ นี่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ manual สภาพหัวเกียร์ก็ยังสวยยังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะเนี่ยกล้องถอยหลังเนี่ยถอยหลังได้ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่มีที่วางแก้วน้ำ2จุด สภาพคอนโซลยังสวยหนังตึงเปี้ยนะคะตึงเปี้ยทั้งคันนะคะ เนี่ยดูสภาพเบาะหนังเดิมโรงงานเลยคอนโซลก็สวยเช่นเดียวกัน ได้ออปชั่นดีนะคะ ถึงจะเป็นแบรนด์รองนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton นะคะ ถึงจะเป็นแบรนด์รอง แต่บอกเลยว่าคันนี้ได้ออปชั่นดีมาก ออปชั่นค่อนข้างคุ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็ราคาเดี๋ยวน้ำมีบอก ท้ายคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวมีบอกไว้ท้ายคลิป แล้วก็มีในส่วนของตัวรายละเอียดด้านล่างด้วย สามารถกดเพิ่มเติมดูได้เลย นี่เบาะด้านหลังเบาะแคปก็ยังใหม่เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ กรณีซื้อสดนะคะ ต้องบอกก่อนเลยในคลิปเลย น้ำไม่บวกแวตนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ การดาวก็มาดูที่อาชีพแล้วก็เครดิตผู้เช่าซื้อนะคะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด นี่ด้านหลังก็มีที่ชาร์จให้ด้วยนะคะ USB ให้ 2 จุด สะดวกสบายเลย พื้นพรมสะอาดนะคะ ภายในสะอาดสะอ้าน ภายในไม่ช้ำเลยนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงเนี่ยน็อตไม่มีขยับไม่มีไข รถไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ มีเล่มพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ได้นะคะ รับประกันการโอน 100% นะคะ โอนกรรมสิทธิ์ได้ 100% เนี่ยสติกเกอร์ ทุกอย่างอยู่ครบหมด เดี๋ยวแกะสันกระดูกงูให้ดูด้วยนะคะ นี่ เม็ดอาร์คไม่มีร่องรอยการไล้สีหรือทำสีนะคะ เพราะว่าพวกซับในพวกนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า ถ้ารถไม่มีปัญหาอะไรมาไม่จำเป็นต้องทำสีเลยนะคะ ถ้ารถไม่มีพลิกคว่ำหรือโดนตะแคงอะไรมานะคะ จนทำให้มันกินเข้าไปด้านในนะคะ ต้องไม่ทำสีนะคะ ถ้ารถเดิมจริงนะ นี่จากประสบการณ์นะคะ อันนี้น้ำก็รีวิวกันแบบชัดเจนนะคะ รีวิวตรงไปตรงมานะ อย่างที่บอกว่าให้ดูทุกซอกทุกมุมแน่นอน สภาพสวยนะคะ เป็นตัวไททันพลัส ไฟท้ายด้านหลังเป็นแบบ LED นะคะ ตัวนี้ไฟท้ายด้านหลังเป็นแบบ LED มีกันชนท้ายให้พร้อม เป็นตัว Mivec นะคะ เป็นตัว Mivec ตัวนี้จะเป็น LED นี่ มีกล้องถอยหลังนะคะ มือเปิดด้านท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียม นี่สภาพสวยๆกันเลย มีกล้องถอยหลังนะคะ นี่สภาพสวยนะ เดี๋ยวดูแม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์ลอนก็ยังสวยนะคะ ก็มีรอยขีดข่วนบ้างนิดหน่อยนะคะ ไมล์ก็ 40,000 กว่าโลนะคะ ก็มีการบรรทุกมาแล้วบ้างนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ท้ายเดิมนะ ไม่มีร่องรอยการไล้สี นี่ไม่มีร่องรอยการทำสีเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด น็อตไม่มีขยับไม่มีไข ให้ดูเลยรายละเอียดนะคะ ก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ของน้ำจะเป็นรถบ้านแท้นะคะ ซื้อจากเจ้าของโดยตรงมีที่มาที่ไปชัดเจน มีเล่มพร้อมโอนนะคะ มาดูเล่มมาลองชมมาลองขับกันได้ ด้านล่างยางอะไหล่มีให้ครบนะคะ แล้วดูแต้มสียังอยู่ครบเลย ช่วงล่างยังใหม่กิ๊บ เนี่ยช่วงล่างใหม่กิ๊บเลย สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลย ยางอะไหล่เส้นสียังอยู่ครบนะคะ เนี่ยได้รถสภาพสวยๆใหม่ๆกิ๊บๆเลย อย่างที่บอกว่าได้ไปคุ้มต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ เป็นตัวแคปเปิดได้นะคะ บรรทุกก็ได้ โดยสารก็ได้ แคปก็เปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็สะดวกสบาย นี่เดี๋ยวให้ดูซอกด้านซ้ายกันบ้างนะคะ น็อตไม่มีขยับไม่มีไข มาร์คสี เนี่ยเม็ดอาร์คก็อยู่ครบหมด ไม่มีร่องรอยการไล้สี น็อตเดิมไม่มีขยับ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะคะ เป็นภายในดำ ได้ออปชั่นดีด้วย น็อตด้านซอก ด้านซ้ายก็ไม่มีขยับ มีแอร์แบ็กนะคะ ตัวนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้า แล้วก็ได้สีเทาดำด้วยนะคะ นี่สีเทาดำสวยเงาวับเลย ภาษีตรงนี้ต่อให้นะคะ ภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้นะคะ ออกไปก็ภาษีพรบพร้อมนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็รถเติมน้ำมันขับใช้งานได้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องดีเซล 2.4 ดีเซลนะ common rail 181 แรงม้านะคะสำหรับตัว Mitsubishi Triton เดี๋ยวมาดูฝากระโปรง นี่ดูเหลี่ยมคมกริบเลยนะคะ ไม่มีขยับไม่มีไข ด้านในเม็ดอาร์คเหลี่ยมน็อตนี่ให้ดูทุกซอกทุกมุมจริงๆเนี่ยพี่ๆท่านไหนอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดก็ดูคลิปน้ำเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะคะ ก็แนะนำนะให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ พี่ๆจะได้เห็นรายละเอียดตัวรถทุกซอกทุกมุมนะคะ ก่อนตัดสินใจนะคะเนี่ยสติกเกอร์มอก.น็อตเหลี่ยมชัดเจนนะคะ ไม่มีขยับไม่มีไขซอกด้านในก็เดิมเช่นเดียวกัน รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นปั๊มเบรก ABS นะคะ แก้ม ดูแก้มเดิมน็อตไม่ขยับเลย คานปั๊ม R ชัดเจน เม็ดอาร์คอยู่ครบ เนี่ยคานเดิมนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รถไม่มีชนนะคะ นี่ให้ดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุม สภาพเดิมๆเลย นี่น็อตด้านหน้านะคะ คานด้านล่าง เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ ไม่มีร่องรอยการไล้ตัดต่อหรือว่าทำสี หม้อน้ำเดิม สติกเกอร์ มาร์คสี นี่ให้ดูรายละเอียดนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปั๊ม L นี่เม็ดอาร์คคมกริบทุกเม็ด แก้มด้านซ้ายเหลี่ยมน็อตชัดเจน ไม่มีขยับไม่มีไข นี่ซูมให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ จุดไหนที่แบบพยายามซูมได้นะคะ เดี๋ยวน้ำพยายามซูมให้ดูทุกซอกทุกมุมแน่นอน เนี่ยเครื่องยนต์คลีนๆแห้งๆนะคะ มาร์คสีตามหัวน็อตตามจุดต่างๆ มีให้เห็นชัดเจนเลย นี่เลยนะคะ สภาพเดิมๆนะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังหาอยู่นะคะ รีบหน่อยนะ เพราะว่านานๆทีจะมีเข้ามานะคะ ของตัวไททันนะคะ หาได้น้อยเลย นี่ มาร์คสีอยู่ครบหมดนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกราคาเลย 399,000 บาทนะคะสำหรับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่แพงนะ แต่ถ้าท่านไหนคิดว่าแพงนะคะ ก็ผ่านได้นะคะ ให้พี่ๆได้ไปซื้อในราคาที่พี่ต้องการนะคะ ถ้าใครคิดว่าแพงนะ แต่ได้โดยสภาพนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่แพงนะคะ ลองเช็คที่อื่นก่อนได้นะคะ ตรงนี้นะไม่ซีเรียสนะ เช็คให้พอใจนะคะ ดูของเราชอบแล้วค่อยโทรมาก็ได้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจโทรมาได้เลย 0834626966 ฝากช่วยกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ให้น้ำด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยค่ะ